สบายดีสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะตัดหญ้าสวนทุเรียนครับผม กวาดโคนครับผม คนตัดก็ตัดคนกวาดก็กวาดครับ ช่วยๆกันครับผม ตอนนี้เสียงจักสนั่นเนืองนะทุกคนนะ เอ๊ะหัวหน้าตั้งไงแล้วมันเนี่ย นครศรีธรรมราชครับผม ตัดหญ้ากวาดโคนสวนมาทุเรียนครับ โอ้ โอ้ สามเครื่องทุกคนนะสามเครื่องนะโอ้ ที่ผู้ชองทุกคน ปีหนึ่ง คนกวาดอะไรทุกคนนะคนกวาดแต่ใกล้สิแล้วทุกคนนะนี่อีกประมาณสี่ห้าต้นก็เสร็จแล้วแหละ เข้าใกล้ไปได้เลยทุกคนตอนนี้ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้ามันมีหินทุกคนนะมันดอนปุ๊บปั๊บปั๊บเลยทุกคนก็เลยอยู่ไกลๆเลยทุกคนนะ ถ่ายบรรยากาศให้ อ่า ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนะทุกคนนะ โอ้แดดก็ชื้นฮ้อนเนี่ยทุกคนนะนิดนึงนะตอนเที่ยงๆทุกคน นะ อ่ะโอเคนะทุกคนนะพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาใจด้วยคนเด้อเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะ โอเคทุกคนบ๊ายบายทุกคน